คุณกำลังอยู่ในรายการคอนเทนเดอร์อันนี้จะเป็นคลิปที่เก็บบรรยากาศก่อนที่เราจะมีงานปาร์ตี้ออฟฟิศ
คอนเทนเดอร์ เขาบอกปีนี้ของรางวัลเยอะดิ
ได้ทองด้วยแต่เดี๋ยวดูดวงให้พี่ได้นะ เราจะร่ำรวย
จริงป่ะ
ใช่ได้ทุกคน
พี่ว่าปีนี้ คีได้ทุกคน
ได้ทุกคน ธีมปีนี้เนี่ยคุยกับพี่โอ๊ตแล้วว่าให้เป็นแบบธีมคนดังอะไรอย่างเงี้ยพี่โอ๊ตก็เลยบอกว่างั้นเป็น red carpet เลยละกัน พี่อธิบาย
red carpet ก็คือแบบว่าเดินพรมเขียวเพราะว่าเราเดินพรมสีอื่นไม่ได้
อี
เราต้องเดินพรมเขียว
ทำไมอ่ะพี่
เพราะว่าอันนี้FINNMOBILE เขาสนับสนุนเราอีกแล้วไง
เอ้ยเมื่อกี้เห็นพี่โทรเยอะ
ใช่
โทรเยอะพี่กลัวปะ
โทรเยอะไม่กลัวเลยเพราะว่ามันถูกคุ้มง่ายไม่ผูกมัด
ทำไมอ่ะพี่ FINNMOBILE เขามีของดีๆมาให้ แต่เราจะไม่พูดนะคลิปนี้
ใช่ เราจะให้น้องๆที่เป็นพวก
เราจะส่งให้
edit พวกอะไรเงี้ย
ฝั่งโพส
ใช่ เพราะว่าเขาตัดของ
edit
FINNMOBILE มาหลายตัวแล้ว
เยอะหลายรายการมาก
นี่ต้องแบบเข้า message ยังไงก็ต้องเป๊ะอยู่แล้ว เมื่อก่อนไม่ค่อยได้โทรเลย เดี๋ยวนี้พอเปลี่ยน
ทำไมอ่ะ
FINNMOBILE ปุ๊บโทรตลอดอะวางเดี๋ยววางเดี๋ยวโทรเดี๋ยววาง
โทรอะไร ไอ้ที่โทรดิวไอ้สายคอแล้วแบบไปคอเสียวกันต่อปะใช่อันนั้นปะ
อยากทำอยู่นะ
<laughs> เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าน้องๆอ่ะเตรียมตัวอะไรบ้าง
ต้องบอกว่าเสือเนี่ยเป็นคนที่ตัดลูกค้า FINNMOBILE คู่กับเบิร์ดเนี่ยเยอะที่สุด message เนี่ยคือไม่ต้องอ่านเลยอะจำได้หมดทุกตัวอักษรเลย
กำได้ทุกขับปะ
กลับได้ทุกคำไป
ข้อดีข้อที่ 1 ถูกก็คือราคาดีมาก โปรสุดคุ้ม ราคาเริ่มต้นเดือนละ 189 บาท ตกแล้ววันละ 6-7 บาทต่อวันเอง
เสือ
ข้อ 2 ข้อ
ข้อสองข้อสองข้อสอง
2 ข้อ 2 นี่คือคุ้มสุด
โอ้โห
ตลกอ่ะตลกอ่ะ
เป็นไง
ข้อ 2 นี่คือคุ้มสุดจ่ายน้อยแต่ได้เน็ตเยอะโทรเยอะจุใจได้ความเร็วเน็ต
เฮ้ยมองกล้องดิตามองกล้องดิ
10 เมกะบิต per sec ไม่อั้นทุกแพ็กเกจก็คือซิม FINNMOBILE แพ็กเกจไหนก็ไม่มีวันเน็ตหม
เย้
ด
ข้อ3เนี่ยคือง่ายนะ ง่ายสะดวกตั้งแต่การซื้อเลย เพราะเราเนี่ยจะสามารถซื้อที่ไหนก็ได้นะ 24 ชั่วโมง หรือจะซื้อออนไลน์ก็ได้
เออ
ไม่ต้องไปหน้าช็อปเลย แล้วก็เรื่องการใช้งานนะ คือสะดวกมาก เพราะว่าเราสามารถควบคุมเองได้ทุกอย่างทำได้เองผ่านแอปเลย
ข้อสี่มันดียังไงอะวิน
ผมชอบตรงที่มันไม่ผูกมัดครับมันค่อนข้างมีอิสระครับ ไม่มีสัญญาผูกมัด มันสามารถเลือกเปลี่ยนแพ็กเกจได้ในแอปพลิเคชันเลยสะดวกมากๆ ลองแล้วไม่ชอบก็ยกเลิกได้
เฮ้ย
แต่และอันนี้ชอบไหม
ไปกันต่อพี่อู๋สี่ข้อครบแล้วจำง่ายๆแค่ถูกคุ้มง่ายไม่ผูกมัด
ใช่
นี่ฮะซับไตเติลสองคนเขามาแจกแพ็กเกจแค่10วันเนี่ยแล้วแพ็กเกจเขามีอะไรบ้าง
ใช่
มันมีแพ็กเกจ FINN Special ที่แบบมันได้เน็ตเยอะมากแบบ
เออ
20 กิกะไบต์เลย แล้วก็โทร 100 นาทีได้ทุกเครือข่าย
ใช่แถมยัง
เออ
คุ้ม
ได้เน็ตไม่อั้น 10 เมกะบิต per sec จ่ายแค่ 219 บาทต่อ
นี่
โอ
เดือนเท่านั้นค่ะ
เออเนี่ย
ได้โทรเท่าไหร่นะ
100 นาที
จะโทรหาใคร
โทรหาแม่ 80
แล้วโทรหาใครอีก20
น้องพูดครบไปแล้ว 4 ข้อดีกับ FINNMOBILE แต่ว่าพิเศษสุดๆเพราะ
อ๋อโอเค ใช่
FINNMOBILE เขาใจดีกับเรามาก
ก็บอกว่ากลับมาอีกครั้งตามคำเรียกร้องครับสำหรับแพ็กเกจที่ขายแค่ 10 วันเท่านั้น
เดี๋ยวให้น้องบอกอะว่าแพ็กเกจนี้มันดียังไง
ว่า
มีอะไรอยากจะบอกแฟนๆคอนเทนเนอร์บ้าง
โปรโมชั่นพิเศษสำหรับแฟนรายการคอนเทนเนอร์เท่านั้นนะคะ
ยังไงสิ
ถ้าเราซื้อซิม FINNMOBILE เขาขายแค่ช่วงวันที่ 22 ถึง 31 มกราคมนี้เท่านั้นนะคะ 10 วันเท่านั้น รีบเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ finmobile.io ค่ะ
ใช้โค้ดของรายการนะคะ CTD ได้รับส่วนลดไปถึง 15% นะคะ ในรอบบิลแรกเลย ไปซื้อกันเยอะๆนะ
อ้อนดิอ้อนดิอ้อนดิ
ไปซื้อกันเยอะๆนะ
เอ้ย
สวัสดีค่ะชาวคอนเทนเดอร์นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่สำเพ็งค่ะ เพื่อที่จะมาซื้อ prop สำหรับการแต่งกายเป็นคนดัง โอเค เดี๋ยวลงไปดูว่าในสำเพ็งมีอะไรบ้าง แล้วเราจะซื้ออะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันค่ะ อันนี้ก็คือ ห่อหมกเจ๊สีนั่นเอง เหนื่อยมากอะเหนื่อยไม่รู้จะพูดยังไง แล้วก็ได้ของไม่ครบด้วยค่ะทุกคน พรุ่งนี้ก็ต้องมาหาอีก เพราะว่าเราจะแต่งเป็นแอนชิลีสกอตแคมิสไทยแลนด์
Anne Anchilee Scott Kemmis, Thailand.
แต่ว่าไม่มีทั้งมงกุฎสายสะพายชุดก็ไม่มีค่ะตอนนี้เครียดเลย อันนี้เครียดเลย แต่ว่าเมื่อกี้เราก็ได้ไลน์ไปบอกเพื่อนเราเรียบร้อยแล้วว่ามึงตัดชุดให้กูได้ปะ <laughs> เพื่อนก็คือตัดชุดให้ แล้วก็ไปซื้อผ้ามาเอง <laughs> เล่นใหญ่มากอ่ะ เดี๋ยวรอดูนะคะ ชุดของแอนชิลีสกอตแคมิสจะเป็นยังไงนะคะ
สวัสดีฮะ นี่วันนี้มาซื้อของนะคะ วันนี้ วันที่ 19 แล้ว ตาทำโม ไอซื้อของมานะคะ ซึ่งยังหาของไม่ครบเลย ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะได้แต่งตัวเป็นคนนั้นหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูแล้วกันนะคะ ว่าจะเป็นใคร
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เซ็นทรัลศรีราชานะฮะ ก็จะมาซื้อของต่างๆที่จะเอาไปจับฉลากวันที่เราปาร์ตี้กันนะฮะ ตอนนี้ยังคิดไม่ออกเลยว่าจะซื้ออะไรเป็นของจับฉลาก แต่ว่าการแต่งตัวตอนนี้ตั้งไว้แล้วว่าจะเป็นซอเบนะฮะ ผมก็เลยไปหาเสื้อ ซึ่งหายากมากเพราะว่าตัวอ้วนอะเนาะ แล้วก็ไปได้ไอ้ตัวนี้มา ซึ่งเป็นไซส์แค่ XL บอกเลยว่ารัดแน่นอน เดี๋ยวไปเลือกหาของต่อแล้วกัน ตอนนี้ได้ของมาเรียบร้อยแล้วฮะ เดี๋ยวไปดูตอนลองใส่เสื้อผ้าดูว่ามันจะเหมือนหรือเปล่านะครับ ไป
โอเคครับ จากการที่ได้รับภารกิจจากพี่ตันหยงนะว่าธีมปาร์ตี้ของเราปีนี้จะเป็นธีมคนดัง แต่เราคิดไม่ออกเราก็เลยแต่งตัวเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์ดูนี่นะมีเป็นไม้กายสิทธิ์นี่ แล้วเราไม่ใช่แค่นั้นนี่การแต่งเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับ เราต้องมีสิ่งที่เรียกว่าผ้าคลุมล่องหนครับทุกคน ดู ดู สวัสดี ให้ตายสิแฮร์รี่ ไม่ตลกเหรอ พอเป็นลูกค้า FINNMOBILE เราก็เลยต้องแบบว่าแบบสีเขียวไง อโลโฮโมล่าแน่เห็นไหมเท่ปะ ไม่เท่เหรอ
สวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
วันนี้เป็นอะไรครับพี่
อันนี้เป็นบ้า
เป็นบ้าครับ
ไม่เหมือนเอาดีๆ
ไม่เหมือนอะไรพี่ bye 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 รอดูกันรอดูวันนี้คุณเป็นอะไร
ซุปตาชื่อดังคือพูดชื่อไปทุกคนรู้จัก
ที่มือ
เขาแบบมาพร้อมกับเชิงเทียน
จะว่าไปแล้วเชิงเทียนของกูก็สวยดีเหมือนกัน
แก๊งนี้แต่งเป็นอะไร
เฮ้ยเสื้อฮู้ดขาวกางเกงเขียวดูไม่ออกเลยเหรอเนี่ยใส่ฮู้ด
ใครอ่ะ
นี่แล้วเดี๋ยวมีทองกวาว
อันนี้ทองกวาว
เขามาคู่กัน
ใช่แต่ง
อ๋อมาคู่กัน
ต้องรอดู
คนนี้ใกล้ยัง
หนูทำผมไม่ได้
ทะเลาะกับผม
ทะเลาะกับผม
พี่บอลทำผมไม่ได้
อุ้ยเราเป็นอะไรอ่ะบาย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 
นักร้องลูกทุ่ง
ลูกทุ่ง ท่านหนึ่ง
ใช่
สวัสดีฮะตอนนี้เรากำลังแต่งตัวกันอยู่นะครับว่าแบบแต่งตัวเป็นไงบ้าง
มาดูน้องๆทุกคนแต่งสุดมากวันนี้
น้องอิงครับน้องอิง ยังไงครับวันนี้แต่งตัวเป็นอะไรครับ
แต่งเป็นวิทนี่ค่ะ
ว้าวเฮ้ยแต่งเป็นอะไรครับวันนี้
เป็นวิลลี่ค่ะ
เฮ้ย นี่ดูความจริงจังนะ คุณแอมคุณแอม
ครับผม
วันนี้คุณแอมแต่งตัวเป็นอะไรครับ
โอ้โหแต่เป็นลิซ่าค่ะลิซ่า
ไหนมีท่าไหมครับ มีคนหนึ่งครับคุณต้องคุยดีกับเขานะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตให้ก่อน สวัสดีครับพี่
อะไรวะ
สวัสดีครับพี่ ผมมาถามว่าพี่แต่งตัวเป็นอะไรครับ
อะไร
ไม่ผมอยากรู้ว่าพี่แต่งอะไร
ไม่ก็นี่เห็นไหมล่ะเห็นไหมเป็นไร
คลิปโทษครับพี่
ถามอีกเดี๋ยวตะบันหน้า
โทษครับพี่โทษพี่แต่งตัววันนี้จะเป็นอะไรพี่
ก็ดูดีเนี่ย
อ๋อครับพี่ครับพี่
พนักงานโรงงาน ทำอยู่นู่นพระประแดง
เรามาพบกับคนนี้ครับเป็นดาราดังมาจากแกรมมี่อวอร์ดหลายสมัยนะครับ สวัสดีครับ
ฮัลโหล
วันนี้คุณแต่งตัวเป็นอะไรครับ
บูโน่มัง
อ่ะเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
ทำอะไรระวังแม่ด้วย
ทำอะไรเกรงใจแม่ด้วยลูก ยังไม่เสร็จ
เยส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 นี่ผมรู้จักคุณผมรู้จักคุณ
ใครครับ
ผมเคยเห็นตามทวิตเตอร์อ่ะเนี่ยเป็นคู่อย่างนี้เลย
ไอซีเหี้ย
เนี่ยเคยเห็น
ไหวไหมลูก ใครนะพี่ป๋องพี่ป๋อง
พี่ป๋อง
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านนะครับ
วิ่ง
ตอนนี้นะคะบริษัทยิ่งใหญ่นะคะพี่โอ๊ตรวมไว้ณที่แห่งนี้นะคะ มีทั้งโคตรคูลแล้วก็โคตรคูลเกมมิ่งแล้วก็มีโคตรคูลที่เป็นวงของพี่โอ๊ตนะคะ เราจะกระทำการ
จับฉลาก
เดี๋ยวเราทำการจับฉลากเลยค่ะ
เอาค่ะ
พี่ซานีครับ
ได้ได้ของพี่ซานีครับรางวัลใหญ่ออกไปแล้ว
ฝากดูแลน้องด้วยครับ
พี่บอยค่ะ
โอ้พี่บอยออกแล้วโอนเลยโอนเลยโอนเลย
โอนเลยโอนเลย5,000 บาท
พี่ฝน
ป๊อป
พี่ป๊อปโตได้ของพี่ป๊อป
พี่โอ๊ตครับ
พี่โอ๊ต Apple Watch ครับผมยินดีด้วย พี่อาร์ตครับรางวัลใหญ่ออกแล้ว
พี่มีตังค์อยู่132 บาทเอง
พี่อาร์ตให้น้องปื้ม10,000 บาท กดไปยังอ่ะ กูยังไม่กดยืนยัน
ไปแล้ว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 
ต่อไปจะเป็นการประกวดการแต่งกาย อันดับหนึ่ง 20,000อันดับสอง10,000 บาท และอันดับสาม5,000 บาท เดี๋ยวขึ้นมา present กันทีละคนเลยนะคะ
And Angeli Scott Pure Thailand! I'm here today to be your voice. And our young girls, our uniqueness, I hear you, I see
And I'm here for you. Thank you.
ว้าว
Hi.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจัดแถวนี้เฮ้ยจัดแถวจัดแถว ปกติพูดภาษาอะไรเนี่ย
ภาษาไทยฮะ
เราถนัดภาษาอะไร
ภาษาอังกฤษครับ
เรา
ภาษาจีน
งั้นเอาอย่างนี้ นับเลขเป็นภาษาที่ตัวเองถนัดขอลองซ้อมสักหนึ่งที
หนึ่ง
ภาษาอังกฤษ
one
ภาษาจีน
เจ็ด
น่าอย่างนี้ถือว่าใช้ได้ต่อไปเดี๋ยวเรานับเป็นจังหวะช้าๆแล้วค่อยๆไปเร็วพร้อมนะ1 2 3
1 1 1 1 1
one one one
1 1 1
ภาษาจีน
อาจารย์เอาอุปกรณ์ดนตรีมาด้วยนะ นี่ดูดีๆสังเกตดีๆ
พี่ไม่ได้นักเจ้า
เฟซบุ๊กสิตางบัวทอง ที่เป็นภาษาอังกฤษไม่จริง
ครับ
ทุกคนรู้แฟนคลับรู้ฉันใช้ภาษาไทยตลอด เพราะฉันคือคนไทยและคนไทยแปลว่าอิสระฉันไม่ยอมเป็นทาสคุณหรอกค่ะสวัสดีต่อไม่รอแล้วนะเลิก
เราจะประกาศอันดับที่ 3 ก่อน ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าจะมีเพลงธีมเป็นของตัวเองอยู่แล้ว ถ้าเพลงธีม intro ขึ้นนั่นแหละคือคุณถูกต้อง
สุดท้ายนี้อยากฝากไว้ว่าถ้าเมตรละ400เท่านั้นคุ้มมากค่ะ
ขอเชิญแม่สีตางไปแล้ว
ให้แอนชิลีเท่าไหร่นะเมตร400เสื้อกู150กู
เพลงนี้ดังขึ้นมาใครรู้ตัวว่าเป็นเพลงของตัวเองกระโดดขึ้นมาเลยไม่ต้องให้พูดเยอะ
ครับผม เพลงอะไรนะ
โอ้โห ใช่หรือเปล่าใช่เปล่า อันนี้เพลงมึงป่ะ อ๋อเต้นออกมา ร่วมสนุกร่วมสนุกฟังดีๆว่าเพลงนี้เป็นเพลงของใคร
อันนี้นะคะจะเป็นรางวัลนะคะสำหรับฝั่ง production ของโคตรคูลนะคะ ผู้ที่ได้รับรางวัล ดาวเต้นชิดซ้ายห่างเครื่องชิดขวา ได้แก่บัตตี้พักประเดช ได้เลย
ได้แค่โล่ได้แค่โล่ไม่มีตังค์
และรางวัลหน้าใหม่ไฟแรง คุณเบิร์ตไมบู คุณคิดว่าทำไมคุณถึงได้รับรางวัลนี้
ผมไม่รู้ครับ
ทั้งๆที่คนอื่นเขามาเป็นคู่นะคุณมาเดี่ยวทำไมคุณถึงได้รับรางวัลนี้
ผมไม่รู้ครับ
ปกติ เรียกว่าคุณทำงานเต็มที่ไหมใน1 ปีที่ผ่านมา
ผมไม่รู้ครับ
และมติเป็นเอกฉันท์ว่าคนที่ได้รับรางวัลลีจะสู้เสือชมพูร้องไห้นั่นคือลูกี้เชฟ
ทุกคนนะหมดแก้วครับ
รางวัลมาสายจนเจ้านายกลุ่มคุณอีแพว ตัวโดนกระโถนชาวเน็ตมันจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากคุณโย และคนที่ได้รับรางวัลพูดน้อยพูดหน่อยนะนั่นก็คือก้อยค่ะ ต่อไปนะคะเป็นรางวัล คนหายนะนั่นก็คือพี่เกมค่ะ หัวร้อนพร้อมช้อนแกงอิงหลานอาโอดพูดอะไรสักเล็กน้อยว่าเราทำไมเราหัวร้อนอะไร
จริงๆ คือไม่ได้หัวร้อนแต่บางคนคือพูดไม่ฟังไง
และถ้าวันนี้มีคนอ้วกใส่รถตู้
ก็จ่ายค่าล้างเองเตรียมถุงให้แล้วก็อ้วกใส่ถุงอ้วกใส่ถุงอ้วกใส่ถุงหน่อยเนาะ
รักจนสายไหมสปีกจนไฟแลบและรางวัลนี้ก็ได้แก่คุณเพชี คู่จิ้นฟินเวอร์เสือหยงเท่านั้นค่ะ อยากพูดอะไรสักเล็กน้อย กับ ผู้หญิงตัวเล็กๆคนนี้
ให้เพลงนี้แหละพี่ ก็คลิปที่มึงโดนด่าเยอะๆอะ กูตั้งใจตัดแล้วนะ
และรางวัลสุดท้ายนะคะ รางวัล The Best เลขา
ถูกต้อง
นั่นก็คือคุณ
ต่อไปเป็นช่วงที่ทุกคนจะต้องตื่นตาตื่นใจ เพราะว่า พี่โอ๊ตจะแจกของ
เอาแล้ว ไอสัตว์มึงมา จับฉลากฆ่าเหมือนเดิม เหลือ 4 คนสุดท้ายเอารางวัลไปเลยครับพี่แอมได้ Nintendo Switch นะครับ หนึ่งเครื่องครับ พี่โต๊ดได้ Apple Watch นะครับ เจอกันครับ พี่นัทได้ทองบาทหนึ่งครับ เมฆได้ PlayStation 5 ครับหนึ่งเครื่อง เอาไปเลยครับเมฆขอบคุณมากครับ อะไรมองคอนเฮียแล้วล่ะ
มีอีกหรือเปล่าคะ คนมาตั้งเยอะแยะมันกระจายไม่
iPhone 13 Pro
เฮ้ย
เอางี้ 2 เครื่องเลยดีกว่า
เฮ้ย เฮ้ยต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้
ต้องครับ
ตอบตัวเองได้ไหมใช่ฉันหรือเปล่า
อันนี้ครับพี่ต้องครับ และ iPhone 13 Pro Max ครับ ไปที่ เบลจากเกมมิ่งครับ เหลือทองอีก 5 บาทครับ เฮ้ย แต่ว่าขอสงวนสิทธิ์ให้กับพนักงานโคตรคูลเท่านั้น โอเคครับ ชื่อแรกทองคำ1 บาทครับพี่ดาครับ Happy New Year ครับ ต่อไปทองคำ1 บาทครับ พี่สายครับ Happy New Year ครับพี่สาย มันเหลือ2รางวัลรางวัลหนึ่งคือทองบาทหนึ่งรางวัลอีกวันรางวัลคือทอง2 บาท ฉะนั้นชื่อที่หยิบขึ้นมาเนี่ยจะได้2 บาทเลยโอเค และทองคำ2 บาทครับ goes to อูฟ้าแลบครับ แล้วก็คนที่ได้ทองคำ1 บาทครับพี่บัสครับ Happy New Year ครับพี่บัส ชื่อต่อไปนะครับอันนี้ของขวัญหมดแล้วนะแต่ว่าชื่อต่อไปคือโบนัสเงินเดือนอีก1 เดือนครับและคนที่ได้โบนัสเพิ่มเงินเดือนอีก1 เดือนครับพี่ตู่ครับเอางี้3 ชื่อชื่อหนึ่งทองบาทหนึ่งไปเลย
เฮ้ย
แต่เดี๋ยวส่งตามมาหลังปีใหม่ชื่อแรกครับทองคำ1 บาทสำหรับปีหน้าครับ
ครับผม
พี่ก้อยครับทองคำ1 บาทปีหน้าเป็นของนัทครับบาทสุดท้ายครับพี่หยงครับพี่หยงครับ เอาอีกสักบาทป่ะ
เฮ้ย
2 บาทเลย2ชื่อคนละบาท
เอาอย่างนี้สิวะ
จบแล้ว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 ทองคำ1 บาทครับปีหน้าครับ อีแพลครับโอเคชื่อสุดท้ายครับบาทสุดท้ายครับปีหน้าบาทสุดท้ายคือ สุดยอด AE ครับพลอยชิครับ
ได้มาเยอะแล้วขอจับใหม่เลยนะคะ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว พี่แอมครับเชียร์กันจังเลยพี่ให้แชมป์อีกบาทหนึ่งครับ FINNMOBILE ใจดีนะครับแจกโค้ดให้กับพนักงานโคตรคูลทุกคนครับขอบคุณ FINNMOBILE นะครับตบมือกับ FINNMOBILE นะครับทุกคนใครอยากได้นะครับให้ไปตามกันเลย finmobile.io นะครับซื้อได้ที่เว็บส่งฟรีถึงบ้าน4คำจำง่ายๆครับถูกคุ้มง่ายไม่ผูกมัดครับใครที่ได้ iPhone ไปอย่าลืมใช้ FINNMOBILE ด้วยครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณลูกค้า FINN MOBILE นะคะ อยู่กับเราจนสิ้นปีและก้าวไปสู่ปีใหม่ไปด้วยกัน
ย้ำกันอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับชาวเน็ตที่ดูคลิปนี้อาจจะเละเทะนิดนึงแต่ว่าใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะ อย่าลืมโปรโมชั่นพิเศษ เพราะว่าเขาพิเศษให้เฉพาะรายการคอนเทนเดอร์นะ มันคือแพ็กเกจฟิน Special
เท่าไหร่อะ
ราคาแค่ 229 บาทต่อเดือน
229 บาทต่อเดือน
ขายแค่ช่วงไหนนะ
ขายแค่วันที่ 22 ถึงวันที่ 31 มกราคม 10 วันเท่านั้นพี่โอ
เอ้ย
โอเค
ใช้โค้ดรายการ CTD ได้ส่วนลด 15% ในรอบบิลแรกด้วย
ถูกต้อง
ขอบคุณนะคะทุกคนที่เห็นคลิปเราแบบเละเทะอย่างนี้มันก็เป็นวันที่แบบเราปลดปล่อยมันก็เป็นความสุขของเราแล้วก็ทุกๆคนอะทำงานกันมาเหนื่อยแล้ว
ใช่
ก็อยากจะให้ชาวเน็ตอะอะไรที่ดีอะไรที่ไม่ดีเราก็จะปรับปรุงเรียนรู้กันไปพร้อมๆกัน
ครับผม
ค่ะ
อะไรที่เราไม่ดีเราก็จะปรับปรุงเพื่อเราที่จะปีหน้าเราจะได้ดีๆไปด้วยกันค่
โอเค โอเค
ปรับปรุง
ะ
ปีนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ แล้วก็แบบว่า happy ตลอดปีนะคะ Happy New Year
ฟินโมบาย
ฟินโมบาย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 ขอบคุณค่ะ
ใส่คอยวนแล้วเข้าไปเตะหน้ามือกระโดดตีสองตีแล้วกูก็ตีขาหนึ่งอยากฝากรอยตีเอาไว้ที่แก้มมันข้างหนึ่งอยู่อะไรสักไปที่ข้างหนึ่งอยากใส่จอแดนแล้วเข้าไปเตะหน้ามือกระโดดตีสองตีแล้วกูก็ตีขาหนึ่งอยากฝากรอยตีเอาไว้ที่แก้มมันข้างหนึ่งอยู่อะไรสักกูไปที่ข้างหนึ่ง